ลูกชายแม่นะเนี่ย
เอากดแล้วอย่าเพิ่งบันทึกเด้อเอ้ย อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ เขาจะเห็นวิดีโอ ทำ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  มันอะไรสิบทเฮ็ดได้ปะเนี่ย อุ้ย
อะไรเนี่ย
ปอกปอกทำงานกินข้าวแลกข้าว
ทำอะไรคะ
ทำงานแลกข้าว
อะไรนี่มีเด็กด้วย
ทำต้องทำงานแลกข้าวนะไม่ทำงานแลกข้าวไม่ได้นะ
ทำอะไรเนี่ย ฮะ
ปอกมะพร้าวขาย <laughs> พี่ถ้วยปอกมะพร้าวขายครับบอกคุณแม่เลย ยาการยางาน
แค่วมันจะไม่หายมันแม่มันเหรอ
น้องพิงน้องพิงมาทำงาน กินข้าวเสร็จมาทำงาน น้องพิง มาทำงานนี่